สิวขึ้นเต็มหน้าขึ้นจนแบบไม่เหลือที่ให้ขึ้นแล้วเป็นสิวเรื้อรังที่แบบเป็นเป็นหายหายพอหน้าใสปุ๊บก็กลับมาเป็นอีกช่วงแรกๆแพรลองใช้มันก็ไม่เป็นอะไรจริงๆทุกคนแถมแบบหน้าขาวหน้าใสขึ้นด้วยหลังจากนั้นนะแพรก็เริ่มใช้ทีๆใช้บ่อยๆใช้มากขึ้นหลังๆพอเริ่มใช้หน้ามันเริ่มมีความแบบแห้งสากมากขึ้นแต่ก็ยังไม่หยุดกดฉีดสิวอบฆ่าเชื้อสิวทรีทเมนต์อะไรเหมือนกันนะคะไปหาหมอทุก 2 อาทิตย์อะไรประมาณนี้ผิวหน้าก็เริ่มกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆๆๆแพรปรับสกินแคร์ routine ในชีวิตและในช่วงท้ายคลิปแพรก็จะมีแจกสกินแคร์ routine เซตที่แพรใช้มาทั้งหมด สวัสดีค่ะ This is Pear ค่ะ คลิปนี้นะคะแพรจะมาแชร์ประสบการณ์การรักษาสิวทั้งหมด 4 ปีที่แพรได้ทำการรักษามาเป็นสิวเรื้อรังที่แบบเป็นเป็นหายหายพอหน้าใสปุ๊บก็กลับมาเป็นอีกพอเป็นปุ๊บรักษาหน้าใสก็กลับไปเป็นอีกวนๆ loop อยู่อย่างนี้นะคะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 4 ปีถึงแบบเกือบ 5 ปีแล้วตอนนี้และแพรก็จะบอกทั้งหมดเลยว่าวิธีการไหนที่แพรทำแล้ว work วิธีการไหนที่ทำแล้วเห็นผลจริงแล้วก็บอกเลยนะคะว่าคลิปนี้ no spon ค่ะเพราะว่าแพรอยากมาแชร์ให้ทุกคนดูจริงๆเพราะว่าแพรแบบนั่ง list ไว้เลยนั่งเขียนไว้เลยว่าแบบแพรอยากพูดเรื่องอะไรยังไงบ้างนะคะเพราะว่าอยากเอามาแชร์ทุกคนดูจริงๆและในช่วงท้ายคลิปแพรก็จะมีแจกสกินแคร์ routine เซตด้วยนะคะว่าที่แพรใช้มาทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยคือแพรจะแบบจัดเซตไว้ให้ว่าใช้อะไรยังไงบ้างนะคะก็เดี๋ยวรอดูกันได้เลยในท้ายคลิปแต่ว่าการไปดูคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวก็จะเท้าความก่อนย้อนความทรงจำให้ทุกคนดูอีกทีว่าตอนนั้นอะแพรสิวขึ้นเต็มหน้าแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการทำ YouTube ของแพรนะคะเพราะว่าแพรก็พอสิวขึ้นปุ๊บก็เลยได้ทำคลิปแต่งหน้ากลบสิวแล้วก็คือทุกคนก็จะเห็นได้ว่าสิวแพรแบบขึ้นจนแบบไม่เหลือที่ให้ขึ้นแล้วมันขึ้นเต็มทุกตารางนิ้วบนผิวหน้าช่วงที่แบบสิวขึ้นมาแรกๆอ่ะแพรน้อยมากเพราะว่าแพรไม่เคยแบบในชีวิตเนี้ยยันอายุ 20 กว่าๆไม่เคยสิวขึ้นเยอะขนาดนี้มาก่อนซึ่งน้อยมากแล้วก็ไม่อยากออกจากบ้านแล้วเวลาออกจากบ้านก็จะเป็นปัญหาที่ทุกคนหลายๆคนเจอคือแล้วก็จะเจอคนที่แบบว่าเดินผ่านหรือพูดคุยหรืออะไรเงี้ยแล้วแบบเรารู้สึกเลยว่าเขาจ้องสิวฉันอยู่แล้วก็แบบมานั่งเดาหาสาเหตุว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคือคิดว่าถ้าไม่ใช่เพราะเรื่องฮอร์โมนก็คิดว่าเป็นเพราะอย่างนี้มาจะเล่าให้ฟังเรื่องมันเกิดมาจากตั้งแต่สมัยที่เริ่มอายุประมาณ 22-23 คือแพรใช้สบู่ขัด ผิวขาวตัวหนึ่งนะคะ เอาแบบอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยตัวมันขาวขึ้นทุกคนทำไมใช้แล้วแบบเอ้ยผิวขาวอะไรอย่างเงี้ย แต่ผิวมันก็จะมีความแอบแอบแห้งตึงนิดนึงเพราะรู้สึกว่านางก็อาจจะกัดผิวอะไรอย่างงี้ แล้วก็ที่ตัวของแพรคือไม่ได้มีอาการแพ้หรือเป็นอะไรเลย แล้วแพรก็เข้าใจมาตลอดว่าตัวเองเป็นคนที่ผิวหน้าแข็งแรงมาก แพรก็เอาสบู่อันนั้นมาถูหน้า เพราะว่ารู้สึกว่าเอ้ยตัวมันขาวกว่าหน้าแล้วอะก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยเอามาล้างที่หน้าก็น่าจะไม่เป็นอะไร แล้วช่วงแรกๆแพรลองใช้ มันก็ไม่เป็นอะไรจริงๆทุกคนแถมแบบหน้าขาวหน้าใสขึ้นด้วย หลังจากนั้นนะแพรก็เริ่มใช้ทีๆใช้บ่อยๆ ใช้มากขึ้น หลังๆพอเริ่มใช้หน้ามันเริ่มมีความแบบแห้งสากมากขึ้น แต่ก็ยังไม่หยุดทุกคนเห็นปะดูแพรทำด้วยความที่เขาแบบกัดผิวอะมันก็อาจจะทำให้ skin barrier ของแพรบนผิวหน้าของแพรมันมีความอ่อนแอลง แล้วพออ่อนแอลงสักพักหนึ่งจากเป็นคนที่ไม่ว่าจะใช้ครีมอะไรก็แบบไม่แพ้เลย ไม่ดูแลผิวหน้ายังไงก็สิวไม่ขึ้นเลย หลังจากนั้นอะสิวมันเริ่มขึ้นทีละนิดเริ่มจากแบบว่าลองใช้มาร์กหน้าอันนู้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วสิวขึ้น รู้สึกแบบเฮ้ยทำไมหน้ามันดูแบบแสบๆระคายเคืองสิวขึ้น นั่นแหละแล้วพอยิ่งทำไปเรื่อยๆปุ๊บจนมาอยู่ดีๆ ช่วงอายุ 25 เรียกได้ว่ามันใช้เวลานานอยู่นะทุกคนไม่ใช่ว่าแบบปุ๊บปับปุ๊บปับหน้าเราจะแบบแพ้แหกไปเลยอะแพ้ก็สิวขึ้นเต็มหน้าเลย ใช้อะไรก็ใช้ไม่ได้เลยแบบว่าเฮ้ยทำไมโฟมล้างหน้าหรือครีมอะไรที่แบบเราใช้เป็นประจำอยู่แล้ว หรือว่าเคยใช้มาก่อนหน้านั้น แล้วมันดีหน้ามันบำรุงดี แต่ว่าทำไมตอนนี้พอเราแบบกลับมาใช้เฮ้ยทำไมสิวมันขึ้น ตอนแรกเราไม่แพ้ตอนนี้เราแพ้นะแพ้ก็เลยลองแบบเปลี่ยนไปใช้พวกเวชสำอางไหมมันก็ยังไม่ได้อีกอยู่ดีทุกคน คือแพ้ไม่เข้าใจตอนนั้นเป็นช่วงที่หน้าแหกเยอะมากที่สุดในชีวิตนั่นแหละแพ้ก็พยายามรักษาสิวมาเรื่อยๆนะคะ รวมกับการแบบไปหาหมอด้วยแต่หาหมอก็ไม่ได้หายขาดนะเพราะว่าพอแพ้เริ่มเป็นสิวมาประมาณเป็นปีๆอะไรเงี้ยสักประมาณช่วงอายุ26ก็เป็นช่วงที่เริ่มเข้าคลินิกนะคะ เกี่ยวกับการรักษาสิวแบบครั้งแรกในชีวิตเลยอะพอเข้ามันก็ยังไม่ได้หายขาดมันเพิ่งมาเนี่ยหายปัจจุบันนี้ใช้เวลาประมาณ5ปี ปัจจุบันนี้แพรกล้าเรียกได้ว่าเป็นคนที่แบบไม่ได้มีสิวขนาดนั้นแล้วกล้าพูดว่าตัวเองเป็นคนไม่ได้มีสิวแล้วนะคะ แต่ว่าลบสิวเอ้ยแต่ว่า รอยสิวอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีนะคะ แล้วก็มีหลุมสิวด้วยเพราะว่าช่วงนี้แพรก็รักษาหลุมสิวอยู่ตามดูพวกซีรีส์ในการรักษาหลุมสิวแพรได้นะแพรลงไว้แบบหลาย EP เฮ้ยแต่จะบอกก็จะว่าไปแบบแพรมานั่งถ่ายคลิปอย่างเงี้ยคือเหมือนสิวอะมีหูทุกคนรู้สึกปะสิวกำลังจะหายอะเหมือนพอมีคนทักว่าเอ้ยหน้าดีขึ้น หรือเราพูดเองว่าเอ้ยเออเนี่ยช่วงนี้สิวมันดีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนสิวมันมีหูอยู่ดีๆมันก็พุ่งขึ้นมาอีกกลับมาก่อนนั่นแหละช่วงนี้ค่ะถ้าสิวจะขึ้นก็อาจจะขึ้นจากการที่ประจำเดือนมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้กล้าพูดได้เลยว่าผิวหน้าแข็งแรงขึ้นมาก กล้องเป็นไรอะอย่างตอนเนี้ยแพรแบบมานั่งนึกกับตัวเองได้ว่า ถ้าย้อนเวลากลับไปได้อะแพรจะไม่ทำอย่างนั้นอีกอย่าทำร้ายผิวหน้าตัวเองอ่ะต่อไปนะคะก็จะเข้าเป็นสู่เฟสต่อไปที่แพรจะเล่าในเรื่องของการแบบลองผิดลองถูกเมื่อกี้ก็เล่าไปคร่าวๆแล้ว คือแพรก็ พอช่วงที่สิวเริ่มขึ้นเยอะๆ แพรก็ลอง search Google เลยว่าทำยังไงให้สิวหายวิธีรักษาสิว นั่นแหละหลังจากนั้นนะคะ แพรก็เลยเจอวิธีการรักษาแบบใช้แบบสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สรุปว่าก็ไม่หายอยู่ดี ลองสกินแคร์ที่แบบว่ามันแพงๆก็แล้วที่เขาบอกว่าคนเป็นสิว คนผิวแพ้ง่ายใช้ได้ก็แล้ว บางตัวแพรใช้อะมันก็ยังแพ้ เพราะผิวมันแหกหนักมากจริงๆ และต่อไปนะคะ ช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยก็คือแล้วแพรทำอะไรถึงสิวหาย อย่างแรกเลยนะคะ ที่แพรคิดว่าคนที่เป็นสิวควรจะทำเลยก็คือเราควรไปหาคุณหมอค่ะนี่แบบ no spon นะทุกคนเดี๋ยวจะแบบคิดว่าสมัยนี้อินฟูชอบพูดว่า no spon แต่ก็สปอนอันนี้คือแพรบอกเลยว่าไม่ได้สปอนอะไรเลย100%คลินิกแรกที่แพรไปหานะคะก็คือคลินิกดรพงศ์คลินิกหมอพงศ์ตอนนั้นอ่ะเขายังแบบไม่ได้มี product ออกอะไรออกมาแบบปังขนาดเนี้ยทุกคนรู้จักดรพงศ์อยู่แล้วแพรว่าคนที่เป็นสิวไม่มีใครไม่รู้จักแบรนด์ดรพงศ์แต่ก่อนนะเขาเป็นคลินิกรักษาสิวนะคะแล้วก็เป็นคลินิกแรกในชีวิตที่แพรไปหาเพราะว่ารักษาสิวเลยตอนนั้นอ่ะแพรไปรักษากับคุณหมอแมทนะคะพอไปถึงวันแรกที่แบบได้เข้าไปหาคุณหมอเลยเขาก็จะซักประวัติเราก่อนอะสิวขึ้นได้ยังไงก่อนหน้านี้มีสิวไหมปัจจุบันนี้ skincare routine เราใช้อะไรบ้างเล่าให้หมอฟังหน่อยแพรก็เลยเล่ากับคุณหมอให้ฟังว่าแพรเป็นคนที่แบบก็แต่งหน้าเยอะนะแล้วเลยต้องมีการแบบลบหน้าอะไรอย่างนี้ทุกวันแล้วคุณหมอก็ถามว่าแพรใช้อะไรล้างหน้าแพรก็บอกว่าแพรใช้ micellar water เช็ดเครื่องสำอางแล้วก็ใช้โฟมล้างหน้าตามปกติอะไรเงี้ยคุณหมอก็เลยบอกว่า ให้แพรลองเปลี่ยนไปใช้พวก cleansing milk ดูไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าการที่ผิวหน้าเราอักเสบอยู่แล้วแล้วเรายิ่งใช้สำลีมาเช็ดมาถูมาโดนหน้าแรงๆอ่ะมันก็อาจจะเกิดการระคายเคืองได้คุณหมอก็เลยแนะนำว่าให้ลองแบบใช้พวก cleansing milk ลบเครื่องสำอางถ้าแบบเรายังต้องมีการแบบแต่งหน้าประจำๆอะไรอย่างนี้นั่นแหละคือเป็นจุดเริ่มต้นเพราะว่าคุณหมอบอกว่าให้ไปลองหาดูว่าแบบเราใช้อะไรได้นะคะเพราะจริงๆอ่ะคือไม่มีใครสามารถตอบได้ว่าเราใช้อะไรแล้วจะแพ้หรือจะไม่แพ้นะคะมันแบบผิวหน้าเราเท่านั้นที่จะสามารถบอกได้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่แพรเริ่มใช้ Biore Cleansing Milk คือแพรใช้มานานหลายปีมากที่แบบแพรป้ายยาอะไรแบบในทุกคลิปอะคือแพรจะบอกเลยว่าทุกขวดแพรซื้อเอง Biore ไม่เคยจ้างแพรเลยทำไมเขาไม่จ้างไม่เข้าใจจ้างหน่อยก็ได้สปอนหน่อยก็ได้เพราะว่าหนูใช้จริงค่ะคุณหมอก็ลองแนะนำว่าปกติแพรใช้ Moist อะไรอยู่แล้วอย่างเงี้ยมันก็ถูกแล้วถูกต้องอยู่แล้วนะคะแค่ให้ปรับวิธีการลบเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็แนะนำให้ล้างออกให้สะอาดนะคะแพรก็เลยทำวิธีการแบบใช้ cleansing milk แล้วก็ค่อยเอา micellar มาเช็ดทับอีกหนึ่งรอบหลังจากนั้นได้ทำการแบบกดสิวใช้เครื่องฆ่าเชื้อสิวทรีทเมนต์อะไรต่างๆนะคะก็มีการ follow up ไปหาทุกๆ2อาทิตย์มั้งถ้าแพรจำไม่ผิดก็นั่นแหละไปกดสิวเรื่อยๆแล้วก็ทำวิธีการที่คุณหมอบอกเรื่อยๆนะคะมหัศจรรย์มากค่ะทุกคนจากที่แบบสิวขึ้นทุกตารางนิ้วบนใบหน้าไม่เหลือที่ขึ้นแล้วกลายเป็นว่า ความรุนแรงของมันลดลง แต่มันก็ยังไม่ได้หายทีเดียวนะคะทุกคน คือจะบอกว่าช่วงที่สิวขึ้นหนักๆอ่ะ คือสิวขึ้นใหม่ทุกวัน สมมติเช้าวันนี้ตื่นมาเอามาแล้วแม่งมาตรงนี้หนึ่งแม่งมาตรงนี้แม่งมาตรงนี้ เช้าวันถัดไปเอามาอีกแล้วตรงนี้ขึ้นทั้งนั้นสิวเก่าแบบขึ้นมาเมื่อวานแล้ววันนี้ทำไมมันขึ้นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนั้นระดับความรุนแรงคือมันเริ่มทิ้งช่วงห่างในการที่แบบสิวขึ้น มันไม่ได้หายสักทีเดียว มันต้องแบบค่อยๆค่อยๆค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนั้นมันแบบเริ่มดีขึ้นแล้วแพรคือดีใจมากๆที่แบบสิวแพรมันระดับความรุนแรงอ่ะมันลดน้อยลง และหลังจากนั้นนะคะ แพรก็พอไปหาคลินิกดรพงษ์หลังๆ ก็คือเปลี่ยนอีกคลินิกนึง เพราะว่าเหมือนมีรุ่นพี่แนะนำให้แพรลองไปที่ Seven Days Clinic นะคะ แพรก็ได้ไปแล้วก็ได้ไปเจอกับคุณหมอจนา ตั้งแต่แพรไปรักษากับคุณหมอจนาตอนนั้นนะคะ แพรก็เข้ารักษากับคุณหมอจนามาโดยตลอดจนถึงปัจจุบันนี้ ถ้าเป็นแบบการไปหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่แบบสิวขึ้น กดสิว ฉีดสิว หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นคุณหมอจนาที่ Seven Day Clinic เลย เพราะว่าแพรไปหาคุณหมอ เขาก็รักษาหน้าแพรมาหลายปีอะเวลาไปหาหมอกี่ทีกี่ทีเหมือนเขารู้หมดแล้วว่าผิวหน้าแพรมันควรจะอะไรยังไงนะคะ มีการรักษาสิวแบบ follow up เหมือนคลินิกทั่วไปอะแบบพอมาถึงนะคะ ก็จะมีการแบบดูหน้านะคะ ให้คุณหมอ consult ว่าตอนนี้ระดับความรุนแรงของสิวเราขั้นนี้รักษาแบบไหนดีนะคะ ก็กดฉีดสิวอบฆ่าเชื้อสิวทรีทเมนต์อะไรเหมือนกันนะคะ ไปหาหมอทุก 2 อาทิตย์อะไรประมาณนี้ ผิวหน้าก็เริ่มกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆๆๆๆๆๆเรื่อยๆเลย Seven Day Clinic ราคาน้องนักศึกษาแพรแนะนำนะ เพราะว่าราคาไม่แรงมาก แพรจะมีช่วงที่แบบเหมือนสิวหายแล้วสิวกลับมาเห่อะมาขึ้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันขึ้นหลายเม็ดมากๆอะแล้วแพรไป Seven Day Clinic ตอนนั้นคือแพรก็เคยมีการทานยานะคะ แต่ว่าจริงๆอะคุณหมอเขาแนะนำว่าถ้าเราไม่ได้แบบสิวอักเสบขึ้นบนหน้าเยอะเกิน 15 เม็ดหรืออะไรอย่างนั้นอะคือถ้ามีแค่ประมาณแบบ 4 5 6 เม็ดก็ไม่ควรทาน ยาตัวนั้นแพรไม่แน่ใจจะไม่ได้แล้วว่าชื่อยาอะไรแต่เป็นยาแก้อักเสบนะคะ ก็คือเหมือนกินอะแล้วพอแพรกินแบบเบอร์หน้ามันก็หายดีขึ้น แต่หลังจากนั้นมันก็จะมีช่วงที่แพรก็กลับมาสิวขึ้นอยู่ดีบอกแล้วว่ามันเป็นหายหายแล้วก็วิธีการอีกอย่างที่ได้ผลนะคะ ก็คือแพรปรับสกินแคร์ routine ในชีวิตที่สำคัญเลยคือแพรจะไม่ประโคมบำรุงผิวให้มันแบบ too much เกินไปอะแพรจะใช้อะไรที่มันแค่สำหรับผิวแพรต้องการเท่านั้นไม่ประโคมอะไรเยอะ ให้ทุกคนอะลองหาสาเหตุดีๆ ว่าตัวเองเป็นสิวเพราะอะไร ซึ่งถ้าเกิดเราหาเจอปุ๊บอะสิวก็จะหายเลยจริงๆพูดจริง ๆ อย่างของแพรเงี้ยแพรรู้ตัวเลยว่าหน้าแหกเงี้ยเพราะว่าแพรไปทำลาย skin barrier ผิวแพรใช่ปะแล้วแบบไม่ว่าจะไปใช้นู่นนี่นั่น หรือว่าของอะไรที่มันดีๆ ของอะไรที่มันแบบถนอมผิวก็แล้วแล้วยังจะแพ้อย่างเงี้ยเพราะว่าผิวหน้าแพ้มันอ่อนแอแล้วก็ระคายเคืองง่ายจริงๆ ที่สำคัญคือเวลาที่เราเป็นสิวอะอันนี้มันค่อนข้างสำคัญมากเลยไม่ว่าแพรจะไปคลินิกไหนนะคะ คุณหมอ เขาก็จะแนะนำว่าเวลาเป็นสิวอ่ะอย่าปล่อยให้มันหายเองแบบให้หายาอะไรทาด้วยนะคะ เจลแต้มสิว ยาแต้มสิวอะไรต่างๆเนี่ยอย่าให้ขาด แล้วก็ที่สำคัญคือต้องใช้มอยเจอไรเซอร์ด้วยนะคะเพราะว่าผิวหน้าของเรามันต้องการความชุ่มชื้น อย่างผิวหน้าแพรอย่างเงี้ยมันพังเพราะว่าเกราะป้องกันผิวมันเสียหายใช่ปะแพรก็เลยพยายามใช้อะไรที่ช่วยเสริมให้เกราะป้องกันผิวมีความแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็เติมความชุ่มชื้นให้กับผิว ถ้าเกิดคนเราเป็นสิวแบบเป็นสิวที่แบบอุดตันง่าย เป็นผิวหน้าอุดตันง่ายอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปใช้อะไรเยอะใช้แค่ที่ผิวต้องการก็พอเนี่ยแหละทุกคนเป็นมหากาพย์ในการรักษาสิวที่แพรทำมา 5 ปี แล้วผิวหน้าแพรแบบกลับมาเป็นคนปกติตอนนี้ได้คือดีใจมากแพรอยากจะให้กำลังใจทุกคนนะคะว่ายังไงแบบเวลาเราสิวขึ้นอะเราก็สิวหายได้นะจริงๆ แล้วเวลารักษาสิวอะใจเย็นๆถ้าเกิดสมมติว่ารักษาแล้วมันยังไม่หายสักที ถ้ามันนานเกินไปแปลว่าอะวิธีนี้อาจจะไม่ใช่สำหรับเราแล้วก็ต้องลองแบบเปลี่ยนวิธีหรือเปลี่ยนนู่นนี่นั่นอะไรดูนะคะ เพราะว่าการรักษาสิวมันไม่ได้แบบหายข้ามวันข้ามคืน และไม่ใช่ว่าทุกคนจะรักษาสิวด้วยวิธีเดียวกัน แล้วจะหายเหมือนกันทุกคน เราต้องหาสาเหตุให้ได้ว่าหน้าเราอ่ะเป็นสิวเพราะอะไร แล้วเราก็แก้ในจุดนั้นรับรองสิวหายแน่นอน ต่อไปนะคะโบนัสท้ายคลิปค่ะแพรจะมาแจกเซต skincare routine นะคะ ที่แพรได้ทำการรวบรวมไว้ว่าถ้าเกิดใครที่เป็นสิวแล้วก็สภาพผิวคล้ายๆแพรลองปรับใช้ตามนี้ดู เริ่มขั้นแรกนะคะเดี๋ยวแพรจะเอาที่ morning แล้วกันนะคะ แพรจะล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าค่ะ นี่แพรใช้ตัวนี้นะคะ เริ่มที่โฟมล้างหน้าก่อนเลยในตอนเช้า หรือว่าอีกตัวหนึ่งนะคะ แพรแนะนำ Nu Formula นะคะ ตัวนี้เป็นโฟมล้างหน้าที่ช่วยเรื่องสิวเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะมีน้ำหอมนะคะ ถ้าเกิดใคร concern เรื่องน้ำหอม ลองใช้ตัวนี้ดู ไม่รู้อะแพรใช้แล้วแบบผิวหน้าแพรดีขึ้นมาตลอดเรื่อยๆเลย เสร็จจากโฟมล้างหน้าต่อไปนะคะ แพรจะใช้กระดาษทิชชู่ซับหน้า ซึ่งแพรก็ใช้มาหลายปีแล้ว แล้วก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยคือ Kleenex ตัวนี้นะคะทำอย่างนี้ทำตามที่แพรบอกอ่ะและขั้นตอนถัดไปนะคะ ใช้เจลแต้มสิวมาแต้มที่บริเวณสิวที่เราเป็นนะคะ จริงๆแพรใช้มาหลายตัวแล้วมันดีมาก แต่ว่าตัวเนี้ยคัดมาให้ที่สุดแล้วกันที่แบบว่าอยากเอามาแนะนำให้เอามาจัดเซตให้ทุกคนลองไปใช้ตามก็คือ Peurri ตัวนี้ เพราะว่ามันไม่รู้ดิทุกครั้งที่ว่าแพรใช้อะสิวมันจะยุบเร็วมาก แล้วก็มันจะช่วยเรื่องรอยแดงของสิวได้ด้วย เพราะว่าแพรเป็นคนที่พอสิวหายปุ๊บแล้วมันจะแบบทิ้งรอยแดงไว้เยอะ แล้วตัวเนี้ยมันจะช่วยในเรื่องของการแบบทิ้งรอยแดงไว้หลังจากที่เราสิวหายนะคะ ทั้งสิวยุบไวแล้วก็ช่วยในเรื่องของรอยแดงได้ด้วยค่ะตัวนี้ ต่อไปนะคะ แพรก็จะลงมอยเจอไรเซอร์เลย ซึ่งตัวที่แพรใช้มายาวนานแล้วก็คิดว่าอยากแนะนำทุกคนเพราะว่าแพรใช้แล้วมันแบบถูกกับผิวหน้าแพรมาก เพราะแพรเป็นคนที่ผิวหน้าระคายเคืองใช้อะไรไม่ได้เลย ใช้มอยอะไรแบบไม่ค่อยได้เลย แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่แบบกู้ผิวของแพรจากระดับความรุนแรงมากๆ จนมากลายเป็นรักษาสิวมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยจนปัจจุบันสิวหายคือแพรใช้มาตลอดเลยใช้มายาวนาน 5 ปี ต่อไปนะคะ ต่อให้เราเป็นสิวเนี่ยก็ห้าม ข้ามขั้นตอนนี้ไปก็คือการทากันแดดในตอนเช้าเนี่ยก็คือเป็นขั้นตอนสุดท้ายของ routine นะคะแพรแนะนำตัวนี้แล้วกันนะทุกคนของ SKIN1004 สูตรนี้นะคะ หมดไปหลายหลอดมากๆแล้วนะ ตัวนี้ไม่มีน้ำหอมแล้วคนที่ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ แล้วก็เป็นกันแดดที่เนื้อมีความบางเบา สามารถแต่งหน้ากลบสิวต่อได้โดยที่ไม่รบกวนไม่เป็นขุยไม่เป็นคราบนะคะ หรือจะเป็นอันนี้อีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะคะ เนื้อมีความบางเบาเหมือนกัน แพรจะแนะนำว่าคนที่เป็นสิวอะใช้อะไรที่มันเนื้อมีความบางเบา ไม่หนักผิวหน้าจะดีกว่า เพราะว่ามันก็จะทำให้เกิดโอกาสในการอุดตันน้อยนะคะ ตัวนี้ก็ไม่อุดตันเหมือนกัน แล้วก็ไม่มีน้ำหอมนะคะ คนที่ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ Beauty of Joseon นะคะ ตัวนี้แพรก็แบบใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะเรารู้สึกว่ามันมีความคล้ายกับตัวนี้แล้วแบบพอใช้ปุ๊บแล้วมันขึ้นแท่นลูกรักเลยอะแพรเลยเอามาแนะนำในคลิปนี้ ต่อไปนะคะก็จะเป็น Night Skincare Routine นะคะ ที่แพรจัดเซตไว้ให้ หลังจากที่เราใช้ชีวิตมายาวนานแล้วก็แต่งหน้าแล้วอะไรเงี้ย แพรแนะนำว่าให้ใช้ตัวนี้ค่ะ Biore Cleansing Milk นะคะ เวลาแพรใช้ตัวนี้มาลบหน้า แพรจะลบสักประมาณ 2 นาที แพรจะนับในใจ 120 วินะคะ ก็ลบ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 ให้ทั่ว หลังจากนั้นต่อไปอ่ะแพรจะใช้ Micellar Water มาเช็ดหน้าค่ะ อันนี้ก็คือเป็นของ Nu Formula เหมือนกันนะคะ จริงๆ ตัวที่แพรใช้มาหลาย ๆ ปีก็คือจะมีอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นของ b f e s t a สีฟ้านะคะ แต่ว่าตัวนั้นนะคือมันใช้หมดไปแล้วแล้วแพรทิ้งขวดไปหมดแล้ว ต่อปัจจุบันนี้แพรใช้ตัวนี้อยู่นะคะ ก็เลยจะมาแนะนำว่าตัวนี้ก็เลิศเหมือนกัน ใช้ micellar เช็ดต่อ แต่ส่วนใหญ่มันก็จะเช็ดกับสำลีแค่ประมาณแผ่นเดียวแล้วมันก็แบบไม่ได้มีอะไรติดมาแล้วนะคะ ก็เป็นอันแปลว่าผิวหน้าเราอะสะอาดแล้วเรียบร้อย เครื่องสำอางออกหมดจด ก็จะลดการอุดตันในการแต่งหน้าไปได้กึ่งหนึ่งและหลังจากลบเครื่องสำอางจนสะอาดเสร็จหมดจดเรียบร้อยนะคะ ก็ต่อด้วยโฟมล้างหน้าเลยค่ะ หลังจากล้างหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยก็เหมือนเดิมค่ะ ใช้กระดาษทิชชู่มาซับหน้าซับเบาๆอย่าถูนะคะ เอามาแปะแล้วก็แบบซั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 บอย่างนี้ ตามด้วยเจลแต้มสิว แล้วก็ตบด้วยมอยเจอไรเซอร์ค่ะ แค่ว่าเท่านี้คือเพียงพอแล้ว ไม่ต้องใส่อะไรเยอะไปมากกว่านี้ช่วงที่เรารักษาสิวอะที่แพรทำมาทั้งหมดเนี่ยแล้วก็สกินแคร์เซตเนี่ยที่แพรจัดมา คือแพรใช้อย่างเงี้ยหลักๆอะมาตลอดในการรักษาจนมันแบบสิวหายหน้าหายนะคะเนี่ยแหละเอาวิธีการนี้มาแชร์ทุกคนดูหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังพยายามรักษาสิวอยู่ที่แบบเป็นเรื้อรังมาหลายปีแล้วไม่หาย ขอให้ทุกคนสิวหายในเร็ววันนี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้แพรด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย